อ่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึง เรื่องการหาของขาว ของขาวก็คือของที่เนี่ยที่ผมมีอยู่เลเวลยี่สิบห้า นี่ <coughs> มันจะหาได้จาก dungeon นี่นี่ครับ คือจะเป็น dungeon แมงทองแมงทองจะ drop ของเลเวลยี่สิบห้า ทุกชิ้น นี่ครับ จะ drop เป็นของเลเวลยี่สิบห้าทุกชิ้นนะ แล้วก็เวลสามสิบนี่ เอ่อเวลสี่สิบของเวลสี่สิบก็ต้องไปหาจาก dungeon ไอ้ dungeon เด็ก แต่ไม่ใช่เป็นแมงทองแล้ว แล้วของขาวเราอ่ะสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้อีกอ่ะ วิธีอัพก็คือกดไปที่ปรับแต่งอุปกรณ์เลย มันจะวิ่งไปหา เอ็น พี ซี นี่ครับวิธีอัปเกรดของมันก็คือเอาธนูละหนึ่งอันที่ใส่ที่มีอยู่ แล้วก็ใช้ไอ้นี้ ไอ้วัตถุดิบพวกนี้เราต้อง craft เอาไอ้ตัวเนี้ย เรา craft ได้ นี่ สองชิ้นนี้เราหาซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี นะ เราซื้อได้เลย แต่ว่าเราจะ craft ไอ้นี้ได้เลเวลหลอมเราต้องเลเวลสองก่อน เพราะมันเป็น ผลผลิตหลอมเลเวลสอง iron ก็เหมือนกัน ต้องเลเวลสองเหมือนกัน อันนี้เราก็หาได้จากการที่เราขุดแร่ขุดแร่เลเวลสองอ่ะ อันนี้ขุดแร่เลเวลหนึ่ง สองทั้งคู่โอเค ก็คือได้จากการขุดแร่สองอันนี้ได้จากการขุดแร่ แล้วก็เอามาสร้าง iron อาวุธจะใช้ iron ทั้งหมด เอ่อ
Within every weapon lies unlimited potential.
ใช้ iron หกอันอาวุธแล้วก็ไอ้นี่หกอัน แล้วก็พวก ชุดเกราะอะไรพวกนี้ก็อัพได้เหมือนกันแต่ว่าชุดเกราะเราไม่ต้องอัพก็ได้ เดี๋ยวเรารอเปลี่ยนไปใส่ของเลเวลสี่สิบ เสื้อผ้าคลุม แล้วก็รองเท้าอ่ะเดี๋ยวเรารอใส่เลเวลสี่สิบ แล้วก็ ไอ้พวก
Every accessory lies unlimited potential.
ประดับอะไรพวกเนี้ย เราจะอัพก็อัพได้ เราอัพได้อัพได้เหมือนกัน นี่ ของอัพก็ อัพเหมือนกันนี่อัพได้จากไลฟ์เหมือนกันแต่ก็ต้องหลอมหลอมเลเวลสองเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับการหาของขาว มาใส่เวลนะแล้วก็วิธีอัปเกรดของมันนะ นี่ อาแถมให้ อันนี้คือถ้าเกิดเราจะ เราไปขุดแร่ตกปลาแล้วใช่ไหมพยายามอะหลอมไอ้ตัวเนี้ยเยอะๆ เยอะๆเลยนะ เพื่อที่เราอะ จะได้เอามาบวก อาวุธเราอะ ให้เลเวลเยอะๆ อย่างตอนนี้ของผมเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้ว ยิ่งบวกเยอะ ตรงเนี้ยมันจะบวกเยอะมาก ถ้าเวลหกสิบมันจะบวกห้าร้อยคือบวกเยอะมาก แล้วก็ craft พวกอ่า อันนี้อ่า craft เป็นพวก โอริ อีลูอะไรพวกเนี้ย นี่อีลูโอริ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ลาเดียมอะไรสักอย่างเนี่ยไอเนี้ยจะเอาไว้ refine refine พวกประดับ นี่ก็คือจะเป็นพวกขึ้นบวกหนึ่งแบบเนี้ย ขึ้นบวกหนึ่ง ใช้โอริบวกคานูใช้ไอบาเดียมนั่นอะ บวกประดับ จะขึ้นเป็นบวกหนึ่งแล้วจะบวกตรงนี้เนี่ย refine เห็นไหมจะบวกเยอะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆก็บวกเยอะนะ บวกเยอะอยู่ โอเค ประมาณนี้นะครับ